สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง banabanah สำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็กำลังเรียนอยู่ชั้นปี 2 ของคณะแพทย์จุฬานะ แต่ว่าก็ยังเรียนไม่จบหรอก เพราะว่ายังเหลือสอบอีก4ตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสอบยังไง ไม่รู้ว่าจะสอบเป็นออนไลน์ หรือว่าสอบที่คณะ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ของโควิดกันต่อไปนะคะ แต่สำหรับวันนี้ฟ้าก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับ รีวิวการเรียนประสบการณ์การเรียนแพทย์ปี 2 ของจุฬาว่าเป็นยังไง มีความหนักหน่วงมากแค่ไหน แล้วก็สนุกสุดเหวี่ยงมากแค่ไหนนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาเล่าเป็น2เรื่องหลักๆนะคะ ก็คือทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องกิจกรรมนะคะ เรามาเริ่มกันที่การเรียนดีกว่านะคะ การเรียนแพทย์ของปี 2 เนี่ย คือด้วยสถานการณ์โควิด เลยทำให้การเรียนส่วนใหญ่ของเราในเนื้อหาเลคเชอร์เนี่ย เราต้องเรียนเป็นออนไลน์ซะส่วนใหญ่ ก็อาจจะเรียนผ่าน Zoom หรือว่าอาจารย์อาจจะมีวิดีโอที่อัดของปีที่แล้วมาให้เราเรียนผ่านระบบ e-learning นะคะ แล้วก็ถ้าตอนไหนที่เราต้องได้เข้าไปเรียนแลบหรือว่าทำกิจกรรมที่มันต้องปฏิบัติจริงเนี่ย อาจารย์ก็จะให้เราเข้าไปเรียนที่คณะ แต่ว่าก็จะต้องแบบคำนึงถึง social distancing แล้วก็ การแบบสวมแมสด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ โดยที่เนื้อหาของปี 2 ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเทียบกับปี 1 คือ มันก็จะมีความเข้มข้น หนัก เหนื่อย แล้วก็เป็นการแบบก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของการเรียนแพทย์ โดยเทอมปี 2 เทอม 1 เนี่ย เราก็จะเรียนเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ระบบต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาท ระบบขับถ่าย ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหายใจ หรืออะไรต่างๆนานา ใช่ประมาณนี้ โดยในแต่ละระบบที่เราเรียนอ่ะ เราก็จะเรียนเนื้อหาทั้งเนื้อหา anatomy แล้วก็เนื้อหา physiology โดย anatomy เนี่ยก็คือเราได้เข้าไปเรียน gross เรียนผ่า gross คือการเรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่ เราเชื่อว่าใครหลายๆคนน่ะที่อยากเข้ามาเรียนหมอก็คงแบบมีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะต้องเข้าไปเรียน gross เราก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าครั้งแรกที่เราคิดอะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปผ่าท่านอาจารย์ใหญ่ เราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องแบบน่ากลัวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราเข้าไปจริงๆอะเหมือนเราก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยทุกคน เพราะว่าคือท่านอาจารย์ใหญ่ก็เหมือนบุคคลธรรมดากับพวกเรานี่แหละ แล้วท่านก็ได้เสียสละแบบร่างของท่านมาให้เราได้เรียนอะเราก็รู้สึกว่าแบบเราประทับใจในท่านอาจารย์ใหญ่มาก ประสบการณ์การเรียน gross ก็คือมันก็มีทั้งความแบบทั้งสนุกแล้วก็เหนื่อยไปพร้อมๆกันเลย ความสนุกคือเหมือนเราได้เห็นอะไรจริงๆจากร่างกายของคนจริงๆอะคือการที่ไปมองในภาพมันอาจจะไม่เหมือนของจริงสักเท่าไหร่ แล้วเราก็ได้ทดลองเลาะ skin อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย แล้วก็แบบได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆด้วย จากที่แบบไม่ค่อยได้คุยกัน แบบเราก็ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะจากการผ่า gross เลย ใช่ แล้วการเรียน gross ก็แบบคืออาจารย์ทุกท่านที่สอนเราอ่ะเขาก็มีความรู้มากๆเลยนะ เหมือน พอเราถามอะไรอ่ะอาจารย์ท่านก็สามารถตอบให้เราได้ทุกอย่าง ถึงแม้ว่าแบบสิ่งที่เราทำมันจะแบบว่าเละตุ้มเป๊ะไปแล้ว แต่ว่าอาจารย์ก็สามารถทำให้มันสวยงามกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เออ ใช่ นอกจากนี้คือเนื้อหา gross อ่ะ มันก็แบบมีความแปลกใหม่สำหรับเราทุกคนมาก เพราะว่ามันเหมือนเป็นคำศัพท์ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนอะทุกคน มันคือ แบบมันเหมือนเป็นคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์อะ เออ แบบ gastrocnemius soleus pectoralis major อะไรพวกเนี้ย ซึ่งแบบ คือเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะจำได้ แต่ว่าสถานการณ์ก็บีบบังคับให้เราจำจนได้ คือเหมือนพอเราเจอแบบ เจอมันเรื่อยๆ เจอมันจนชินอะไรเงี้ย เราก็แบบพอคุ้นหู แล้วก็แบบพอจำได้ เออ แล้วคือนอกจากเรื่องการเรียน gross ที่แบบว่าเหนื่อยแล้วก็แบบหนักหนาสาหัสไปแล้วนะทุกคนคือการสอบก็หนักหนาไม่แพ้กันเลย การสอบพวก anatomy อะไรเงี้ย ก็จะเป็นการสอบ lab gring lab gring ก็คือเหมือนอาจารย์ก็จะตั้งเป็น station station ไว้ โดยแต่ละ station เนี่ยก็จะเป็นร่างของอาจารย์ใหญ่ที่ปักหมุดไว้ ให้เราดูว่าแบบให้เราตอบว่าเนี่ยสิ่งนี้คืออะไร แล้วเราก็ต้องตอบให้ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด มันก็เป็นความท้าทายตรงที่แบบคือบางอันที่เราจำไม่ได้ เราก็คือไม่สามารถแบบกลับมาได้อีกเลยอะคือเหมือนเราต้องเวียนไปเรื่อยเวียนไปเรื่อยอะไรเงี้ย เออแต่ละครั้งที่สอบก็คือแบบ ใจเต้นตุบๆถึงแม้ว่าแบบจะสอบหลาย ๆ ครั้งก็ตาม แต่ว่าเราก็ยังแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นกับมันตลอดเวลา แต่ว่า เราก็ต้องผ่านออกมาให้ได้ทุกคน มันก็เลยทำให้เราอะต้องพยายามแบบอ่านหนังสือไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วก็นอกเหนือจากเนื้อหา anatomy ที่เราต้องเรียนแล้วเนี่ย เราก็ได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ physiology ซึ่ง physiology เนี่ยก็คือเป็นพวกกลไกต่างๆของแบบว่าระบบนั้นๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบมีความเป็นระบบระเบียบของมัน คือเนื้อหา anatomy อ่ะเราต้องอาศัยความจำเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่ว่าพวก physiology อะไรเงี้ย คือเราก็ต้องอาศัยทั้งความจำแล้วก็แบบความเข้าใจในแบบการทำงานของมันนั้นๆด้วย นอกจากนี้แล้วอะอาจารย์ก็จะแทรกเนื้อหาแบบทางการแพทย์ก็คือเป็นพวกโรคต่างๆมากขึ้น ใช่ แล้วก็ในแต่ละระบบเนี่ยอาจารย์ก็จะในแต่ละบล็อกเนี่ยอาจารย์ก็จะมีแทรกแบบเนื้อหา case study มาให้เราได้ดู ได้เราแบบให้เราได้วิเคราะห์เกี่ยวกับโรคต่างๆในระบบนั้นๆด้วย ก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆเลย แล้วพอมาเทอม2เนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปเรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่แล้ว เนื้อหาส่วนมากก็จะเป็นเนื้อหาที่เริ่มเข้าไปทางการแพทย์มากยิ่งขึ้น ก็คือเหมือนเราก็จะได้เห็นโรคต่างๆในระบบต่างๆ ก็มีพวกเรื่องยาที่คือเราเหมือนเราหนีแบบการจำแบบคำศัพท์ต่างๆจากกรอสมาแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมาจำยาที่แบบว่าชื่อก็ยากไม่แตกต่างกันเลยทุกคน แล้วก็เราก็จะมีแลบต่างๆให้เราได้เข้าไปทำด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกแลบการเจาะเลือดใช่เราได้เจาะเลือดเพื่อนๆด้วยได้ฝึกเจาะเลือดครั้งแรกด้วย แล้วก็แลบย้อมแกรม ก็ย้อมแกรมแบคทีเรีย แล้วก็ดูพยาธิดูแมลงอะไรพวกนี้ก็จะมีความแตกต่างจากเทอมแรก โดยรวมคือเราอะรู้สึกว่าเนื้อหาปี2อะเราชอบมากกว่าปี1นะเพราะว่าเหมือนเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์มากขึ้น ถามว่ามันเหนื่อยไหมคือมันเหนื่อยมากสำหรับเรานะคือมันเหนื่อยกับกว่าปีหนึ่งมากๆเพราะว่า เหมือนก่อนหน้านี้เราแบบสามารถอ่านได้หลายๆรอบก่อนสอบแต่ว่าพอมันขึ้นปี2เนี่ยคือการอ่านรอบเดียวให้มันจบอะมันก็ถือว่ายากมากๆอะแล้วคือเหมือนตารางด้วยตารางที่มันอัดแน่นอะมันเลยทำให้เราอะต้องแบบพยายามอ่านอ่านอ่านตลอดอะแล้วถ้าสมมติว่าวันนึงเราไม่อ่านอะวันต่อไปอะเหมือนเราก็ต้องอ่านเพิ่มมากยิ่งขึ้นอะซึ่งมันก็จะเหนื่อยสำหรับเรา คือมันก็เป็นปีที่เหนื่อยมาก เป็นปีที่ท้าทายมากสำหรับเราแต่ว่า ครั้งแรกก็คิดว่าแบบ <gasps> เราจะผ่านปี2มันไปได้หรอแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มายืนจุดนี้ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเราคิดว่าถ้าสมมติว่าเรามีใจรักอะพอเราทำไปเราก็สามารถทำมันออกมาได้ มาในส่วนของกิจกรรมปี2กันนะคะช่วงพอขึ้นปี2เนี่ยก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างให้พวกเราได้ทำนะไม่ว่าจะเป็น ค่ายเฟชชี่พอเราขึ้นปี2เนี่ยเราก็ต้องเป็นคนจัดค่ายเฟชชี่ให้กับน้องๆปี1ที่เข้ามา โดยเราก็ได้มีโอกาสเป็นผู้ประสานงานค่ายเฟชชี่ร่วมกับเพื่อนอีกหลายคนเลย ผู้ประสานงานก็มีหน้าที่เป็นคนแบบจัดตารางค่ายเฟชชี่อะไรเงี้ยแบบวางแผนงานกิจกรรมอะไรเงี้ยซึ่งเราอยากจะบอกว่าแบบพอมีแบบสถานการณ์โควิดขึ้นมาเลยทำให้เราอะต้องเลื่อนระยะเวลาแบบปรับกิจกรรมหลายรอบมากๆแล้วก็แบบต้องลดทอนกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราอยากทำลงไปอะ ก็เลยทำให้บางอย่างที่เราอยากเอาให้น้องอยากจัดให้น้องก็ไม่สามารถทำได้ แต่ว่า พอได้มาทำจริงๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีที่ได้ทำไปถึงแม้ว่ามันจะแบบเหนื่อยมากๆกับการที่ต้องประชุมแบบหลายๆรอบแบบหลายๆแบบหลายๆชั่วโมงหลายๆวันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผลที่มันออกมาดีอะเราก็รู้สึกโอเคมากๆใช่แล้วก็นอกจากกิจกรรมค่ายเฟชชี่ปี2ก็ต้องทำกิจกรรม อาจารย์ใหญ่งานอาจารย์ใหญ่ก็คือเป็นจากที่เราได้เรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่ช่วงปี2เทอมแรกเนี่ยเราก็ต้องมาจัดงานฌาปนกิจศพท่านอาจารย์ใหญ่แต่ว่า ก็เพราะว่าโควิดอีกแล้วเลยทำให้เราเนี่ยต้องแบบเลื่อนกิจกรรมออกไปอีกที แล้วก็นอกจาก2งานใหญ่ๆเนี้ยถ้าใครสนใจอยากจะทำอย่างอื่นเราก็มีกิจกรรมให้เลือกมากมายแบบไม่ว่าจะเป็นแบบพวกชมรมต่างๆอะไรเงี้ยส่วนตัวเราก็ได้ทำแบบชมรมดนตรีเป็นคน จัดกิจกรรมของชมรมดนตรีด้วยแล้วก็ได้ทำแบบว่ากิจกรรมของฝ่ายสันติธรรมที่เป็นค่ายสอนหนังสือไปสอนน้องๆด้วย คือบางคนอ่ะก็อาจจะแบบสงสัยว่าแบบเฮ้ย ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเรียนหนักนะแต่ว่าทำไมยังแบบมาแบบทำกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่เสียการเรียนหรออะไรเงี้ย คือสำหรับเราอ่ะเรามองว่าการทำกิจกรรมอ่ะมันทำให้เรามีเวลาแบบเรียนน้อยลงก็จริงแต่ว่าประสบการณ์ความรู้ที่เราได้รับจากการทำกิจกรรมแล้วก็แบบสังคมใหม่ๆที่เราได้เจออะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถหาได้จากตำราเรียนเรารู้สึกว่าการทำกิจกรรมอ่ะมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งแบบทำให้เรารู้จักแบ่งเวลารู้จักการทำงานกับคนอื่นรู้จักการวางแผนอย่างเป็นระบบ แต่ว่า คนที่ไม่ชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ คือทางคณะก็ไม่ได้บังคับเรานะว่าเราจะต้องทำหรือไม่ต้องทำอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของทุกคนเลย ก็จากที่ได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนปี2นะคะก็คงเห็นว่า พอขึ้นมาปี2อะไรเงี้ยเนื้อหาที่เรียนมันก็มีความยากมีความเหนื่อยมีความหนักมากขึ้นแล้วก็เราก็ต้องมีความรับผิดชอบในตัวเรามากยิ่งขึ้น ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆที่อยากเข้ามาเรียนแบบคณะแพทย์นะ ก็อยากให้แบบเอาแบบประสบการณ์ที่เราพูดไปเป็นตัวเลือกให้ทุกคนว่าเราอยากจะเข้ามาเรียนแพทย์จริงๆหรือเปล่าเพราะว่า คือการเรียนแพทย์อะเหมือนถ้าเราไม่ได้ชอบแล้วเราต้องมาเรียนต้องมาอ่านหนังสือในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะเป็นต้องมาอยู่ในสภาวะแบบนี้เราโอเคกับมันไหม ก็อยากจะฝากไปถึงทุกๆคนแต่ว่าสำหรับเรานะคือเราชอบเรียนแพทย์เลยทำให้พอเราเรียนไปอะถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมันจะหนัก อะไรเงี้ยแต่เราก็แบบรู้สึกชอบกับเนื้อหาที่เราได้เรียนลงไปแล้วก็ชอบสังคมในคณะด้วยแต่ว่าก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้มันก็คือประสบการณ์ของเราคนเดียวนะเพื่อนบางคนที่อยู่ในคณะเดียวกันกับเราก็อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างออกไปจากที่เราได้พูด ก็เป็นได้ ก็แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนอะลองเอาความเห็นเรากลับไปคิดดูแล้วก็หวังว่าแบบสิ่งที่เราได้พูดวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ฟ้าก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย